โรคมะเร็งก็ยังเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญที่สุดในทั้งโลกแล้วก็ประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยตอนนี้เราเข้าสู่ยุค aging ใช่ไหมคะ ซึ่งคนสูงอายุขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับตัวเลขล่าสุดในปี 2020 อะค่ะ จำนวนคนไข้ที่ใหม่ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งในประเทศไทยเนี่ยค่ะก็เกือบแสนรายต่อปีนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะ ก็สำหรับโรงพยาบาลจุฬานะคะ จริงๆเรามีหลายโปรแกรมมุ่งเป้านะคะ เพื่อที่จะดูแลรักษาคนไข้ในประเทศไทยนะคะ โปรแกรมเรื่องมะเร็งเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่ามันมาพร้อมกันกับเรื่องของเวลาที่สูงอายุขึ้นนะคะ อย่างที่พวกเราน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการรักษาโรคมะเร็งมีหลายวิธีนะคะ เช่นที่เราคุ้นเคยกันคือถ้าเจอเร็วๆก็คือการผ่าตัดนะคะคราวนี้การผ่าตัดจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีบางอวัยวะที่อาจจะผ่าตัดเข้าถึงยากนะคะ เช่นในสมองนะคะ หรือว่าในเด็กนะคะ เพราะฉะนั้น งานวิจัยในเรื่องของการผ่าตัดก็คือเช่นการเอาเรื่องของหุ่นยนต์นะคะ robotic surgery เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือการฉายแสงนะคะ ก็จะเห็นว่าที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยก็เป็นที่ที่มี proton therapy นะคะ ก็คือการฉายแสงตรงจุดเฉพาะจุดทำให้ได้ประสิทธิภาพสูง แล้วก็ลดผลข้างเคียงนะคะ อันที่ทางทีมเราเนี่ยให้ความสนใจมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็คือการรักษาแบบที่ใช้ภูมิคุ้มกันนะคะของตัวเราเองหรือตัวคนไข้เองเนี่ยมาช่วยนะคะในการรักษาคือข้อดีของการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยค่ะก็คือว่ามันจะทำให้การดื้อต่อยาเนี่ยลดน้อยลงนะคะ เนื่องจากว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันมีความหลากหลายมากนะคะ มันก็เลยมีข้อดีกว่าการใช้ยา อื่นๆ ตรงที่ทำให้ลดการดื้อยา ความคืบหน้าทางด้านงานวิจัยของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยมีงานวิจัยตัวหนึ่งก็คือการตัดต่อยีนของเม็ดเลือดขาวนะคะ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า CAR T cell นะคะ ก็คือว่าทำให้ตัวเม็ดเลือดขาวหรือ T cell เนี่ยค่ะมันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมีใช้คนไข้เข้าถึงได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะใช้สำหรับมะเร็งโรคเลือด เช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ หรือมะเร็งที่เรียกว่ามะเร็งพลาสมาเซลล์นะคะ งานวิจัยทางด้านคลินิกเนี่ยนะคะ เราก็ทำมาเกิน 10 คนละ เราฟอร์มนะคะเป็น Academic Hub นะคะ ร่วมกับทั้งหมดเนี่ย 5 มหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีคณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะ ศิริราชนะคะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็สงขลานครินทร์นะคะ เราฟอร์มเป็นที่เราเรียกว่า Thailand Hub of Talent in Cancer Immunotherapy นะคะ แล้วเราคิดว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีโครงการที่จะเป็น งานวิจัยสหสถาบันนะคะโดยที่เราหวังว่าทำให้คนไข้ชาวไทยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะแล้วก็ปีใหม่เนี้ยนะคะก็จะเห็นว่าเรามีสถานที่ใหม่นะคะจากเดิมเนี่ยเราอยู่ที่ตึกภูมิสิริมีแค่2ห้องเล็กๆนะคะตอนนี้เนี่ยเราย้ายมาที่ตึกใหม่นะคะซึ่งมีทั้งหมด5ห้องนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองนะคะจากอย.นะคะเป็นสถานที่ผลิตยาแผนปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะคะ การวิจัยทางคลินิกเนี่ยค่ะถึงแม้บางส่วนเราได้รับทุนจากทางภาครัฐนะคะแต่ว่า เงินทุนตรงนี้เนี่ยมันก็จำกัดก็เลยจำเป็นที่เราต้องมีกองทุนนะคะที่ช่วยสนับสนุนคนไข้ส่วนหนึ่งคือเรื่องของการวิจัยเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น